เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล สนใจซื้อขายรถมือสอง ไม่ต้องดาวน์ ออกรถได้ทันที เอส ไอ เอ ง่ายๆ ใครก็ประมูลได้
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ หลังจากที่ทำคลิปเกี่ยวกับรถเก๋งไปนะครับ มีคนถามเยอะมากนะครับ ราคาถูกๆที่แบบใช้งานได้จริงนะครับ หรือว่าค่างวด ประหยัดประหยัดหน่อยนะครับ มีคันไหนน่าใช้บ้างนะครับนี่ผมมาเจออยู่คันหนึ่งนะครับ ก็เป็นคนรู้จักกันนี่นะครับ จะขายนะครับคันนี้ ก็เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ เป็นนิสสันมาร์ชในตัวโฉมปี สองพันสิบสาม นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวต่ำสุดหรือว่าเกรดต่ำสุดของนิสสันมาร์ชนะครับ accessory ฟังก์ชันต่างๆ อาจจะไม่ครบเนาะ อย่างเช่นล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นล้อกระทะมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ กระจกมือหมุน อันนี้ต้องบอกสเปคไว้ก่อนเลยนะครับ แต่ข้อดีของคันนี้คือเป็นรถใหม่นะครับ ใช้งานมาน้อยนะครับ หลักหมื่นโลนะครับ แล้วก็มือเดียวนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับ ค่อนข้างสวย รถไม่มีแผลไม่มีตำหนินะครับ ไม่เคยถูกชนนะครับ ไม่เคยเคลมไม่เคยอะไรเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ มีความใกล้เคียงของเดิมโรงงานมากๆนะครับสำหรับนิสสันมาร์ชคันนี้นะฮะ เบื้องต้นนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยถ้าใครนะครับจะซื้อเงินสดนะครับ มันใช้เงินไม่เยอะนะครับ ประมาณแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ จากที่สอบถามกับทางเจ้าของนะครับ ถือว่าคุ้มนะในรถปีใหม่ปี สองพันสิบสาม นะครับเลขอย่างหนึ่งครับวิ่งมาน้อยเนาะ แค่หลักหมื่นโลเองนะครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเน้นไปที่ค่างวดเงินดาวน์มากกว่าเนาะสำหรับนิสสันมาร์ชคันนี้เนี่ยจากที่ผมสอบถามมาเนี่ยสามารถผ่อนได้นานสุดถึง เจ็ด ปีนะครับในค่างวดประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับประมาณ สามพันห้าร้อย ลบประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้เท่าไหร่ผมว่าโอเคนะครับสำหรับใครที่มองหารถเอาไว้ใช้งานนะครับถ้าไม่เกี่ยงว่าเออเฮ้ยมันเป็นกระจกมือหมุนนะแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเงินดาวก็ไม่ต้องใช้นะสำหรับคันนี้นะถ้าเกิดใครเครดิตดีเนี่ยฟรีดาวได้เลยนะครับค่างวดประมาณ สามพัน กว่าบาทก็เดี๋ยวผมจะไป อลองขับนะครับสักนิดนึงนะครับเพื่อทดสอบนะครับเกี่ยวกับระบบเบรกนะครับอัตราเร่งคลัตช์เกียร์ต่างๆเนี่ยมันยังโอเคอยู่ไหมนะครับจะได้พูดได้เต็มปากเต็มคำนะครับว่ารถมันใช้งานได้ประมาณนั้นนะครับก็โอเคฮะเดี๋ยวไปลองขับกันก่อนนะครับแล้วก็กลับมานะครับรีวิวภายในแล้วก็พูดคุยนะครับเกี่ยวกับ สเปคตัวรถนะครับแล้วก็ราคาเงื่อนไขเงินดาวน์ต่างๆนะครับแบบทีเดียวเลยเนาะหลังคลิปเลยนะครับว่าคุ้มไหมถ้าจะซื้อมาใช้งานครับโอเคเดี๋ยวไปลองขับกันเลยครับเป็นรถที่ขับค่อนข้างสนุกพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นอีโคคาร์เนาะดูภายนอกได้คันเล็กๆนะครับแต่ว่า พอมานั่งด้านในนะครับถือว่าค่อนข้างโปร่งนะก็นั่งสบายนะครับเหยียดขาได้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็พวกอัตราเร่งเนี่ยผมชอบนะมันก็ติดเท้าดีนะครับกดก็ออกดีเหมือนกันนะครับและอีกอย่างนะครับคันนี้ค่อนข้างที่จะใหม่ด้วยนะครับรถเขาใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็มีความพร้อมพอสมควรนะครับภายในสวยแอร์เย็นนะครับประมาณนี้แต่เสียดายนะเพลงไม่เพราะเพราะว่าไม่มีเพลงนะครับรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นสเปคตัวต่ำสุดนะครับของ นิสสันมาร์ช เนาะมันก็จะไม่มีพวกฟังก์ชันอะไรมาให้มากมายนักแต่ว่าองค์ประกอบหลักๆนะครับอย่างเช่นเครื่องยนต์นะครับโช้คอัพช่วงล่างนะครับที่เซ็ตมาจากโรงงานเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับระหว่างตัวท็อปกับตัวธรรมดาครับเอาไว้ได้จอดรถเสร็จนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับเกี่ยวกับภายในนะครับรวมไปถึง สรุปเงื่อนไขนะครับ ราคาค่างวดเงินดาวน์ต่างๆนะครับ แล้วก็สเปคตัวรถนะครับ แบบนี้เนี่ยเราสามารถซื้อใช้งานเนี่ยมันจะคุ้มไหมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับจากที่ไปลองขับมานะครับ ถือว่าขับค่อนข้างสนุกนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับด้วยความรถใหม่นะครับ แล้วก็มีความใกล้เคียงรถเดิมโรงงานมากนะครับ สภาพยังดีอยู่นะครับ เบรกช่วงล่างยางโช้คทุกอย่างสมประกอบหมดนะครับ เกียร์นะครับเนี่ย ก็เป็นเกียร์มือเป็นอ่าเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะสเปคประมาณนี้นะครับ ก็ปกติไม่มีอะไรนะครับคลัตช์ก็ยังทำงานได้ดีอัตราเร่งดีนะครับแอร์เย็นมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงผมชอบนิสสันตรงเนี้ยนะครับที่ใส่ใจรายละเอียดเกี่ยวกับพวกฮีตเตอร์นะครับ แล้วก็มีแอร์มาให้ หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะบ้านเรามันเป็นเมืองร้อนจำเป็นไหมต้องมีฮีตเตอร์นะครับ แต่ว่าในบางพื้นที่นะครับ อย่างเขตภาคเหนือภาคอีสานอะไรเงี้ยนะครับ เวลาหนาวนี่หนาวจริงนะนะครับ คือก็สามารถเปิดฮีตเตอร์ใช้ได้เลยปกติก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่นิสสันให้มานะครับ ก็คือแอร์แบ็กคู่นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่รุ่นท็อปนะครับ ก็มีแอร์แบ็กคู่มาให้ประมาณนี้นะครับ คอนโซลสวยนะครับ ก็อย่างว่านะฮะรถเขายังใหม่ๆอยู่นะ ใช้งานมาน้อยด้วย แผงประตูนี่ครับ ตามนี้เลยนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ เนี่ย โอเคครับ ยังคงความใหม่อยู่ แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับที่ผมประทับใจมากๆนะครับสำหรับนิสสันมาร์ชรุ่นนี้นะครับ ก็คือเบาะนะครับเนี่ย นี่ครับประมาณนี้ทำออกมาสวยมากในทรงแบบ bucket seat เลยนะครับคล้ายๆเบาะรถแข่งนะครับ นั่งสบายนะผมบอกเลยนะครับข้างนอกเนี่ยดูเหมือนเล็กนะสำหรับนิสสันมาร์ชโฉมเนี่ยแต่ว่าพอมานั่งเข้าจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังนะครับเนี่ยเบาะด้านหลังนะครับเนี่ยฮะที่นั่งสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะครับดูดี ดูดีนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างกว้างอะนะครับ กว้างแล้วก็นั่งสบายมากๆนะครับมาดูทางด้านนี้นิดนึงนะครับตำหนินะครับขอบประตูนะครับตามนี้เลย นะผมคิดว่าไม่น่าจะมีรีวิวอะไรมากมายนะสำหรับตรงนี้เนี่ยด้วยความที่ว่ารถเขาก็ ไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยผ่านอุบัติเหตุอะไรมาเลยนะ ไม่เคยเคลมนะ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็ขอผ่านไปละกันเนาะ นี่ ค่อนข้างสวยครับรถ ใหม่มากนะฮะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับภายในของนิสสันมาร์ชคันนี้นะครับ ภายนอกก็ไม่ต้องรีวิวแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกนะมันไม่มีรอยไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีตำหนิแค่รถมันเปื้อนนะครับ ไม่ได้ล้างแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ แล้วก็มาสรุปกันนะฮะว่ามันคุ้มไหมที่จะซื้อมาใช้งาน
นี่ครับตามนี้เลยนะครับสำหรับเครื่องของ นิสสันมาร์ชคันนี้เนาะ สังเกตดูได้นะครับว่ามันจะใหม่มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจนะครับ ท่อทางเดินปลั๊กนะครับคานหน้าตัวเครื่องฝาเครื่องน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ mark เดิมโรงงานยังอยู่ทุกจุดเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคันนี้เนาะด้วยความที่ว่ารถค่อนข้างใหม่ปีใหม่เนาะแล้วก็ใช้งานมาหลักหมื่นโล ถือว่าน้อยมากนะครับแล้วเจ้าของดูแลค่อนข้างดี นะครับคือจริงๆอ่ะรถคันนี้ผมอขอพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะว่ามันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับทั้งตัวรถตัวเครื่องทุกอย่างเลยนะฮะมันอยู่ที่ความพอใจของเรามากกว่านะครับว่าเราจะซื้อไหมกับสเปครถประมาณนี้ที่มันเป็นกระจกมือหมุนแล้วก็เกียร์ธรรมดาแต่ถ้าเกิดพูดถึงตัวรถนะครับผมบอกเลยนะฮะว่าผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับนิสสันมาร์ชคันนี้ครับ
ก็มาสรุปกันเลยนะครับกับนิสสันมาร์ชนะครับในโฉม กระจกมือหมุนนะครับปี สองพันสิบสาม กันนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ อย่างที่ได้บอกไปเลยนะครับด้วยความว่ารถเขาเนี่ยมันเป็นรถค่อนข้างใหม่เนาะปี สองพันสิบสาม แล้วใช้งานมาน้อยนะหลักหมื่นโล นะครับดังนั้นรถก็จะมีสภาพใกล้เคียงกับรถเดิมโรงงานนะครับออกศูนย์ประมาณนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในเบรกช่วงล่างยางโช้คนะครับเกียร์ทุกอย่างอัตราเร่งนะครับเครื่องยนต์ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมใช้งานมากๆนะครับ ทีนี้นะครับมาดูเกี่ยวกับเรื่องราคากันนิดหนึ่งนะครับ ราคานะครับถ้าใครคิดว่านะครับสนใจที่จะซื้อเป็นเงินสดเนี่ยจากที่ผมสอบถามเจ้าของมาเนี่ยเจ้าของเขาก็ พูดมาแบบประมาณว่า ก็มีส่วนลดนะถ้าใครจะซื้อเป็นเงินสดนะครับแสนกว่าบาทแถวๆนี้นะครับก็สามารถติดต่อพูดคุยได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากจะจัดไฟแนนซ์เนี่ยก็คันนี้เนี่ยผมการันตีให้เลยนะจากที่ถามไฟแนนซ์มาเนี่ย ไฟแนนซ์จัดอยู่ประมาณแสนแปดถึงแสนเก้านะอยู่ที่เครดิตด้วยส่วนตัวเนาะว่าเครดิตดีไหมประมาณนั้นนะครับ แล้วก็นะครับค่างวดเงินดาวน์นะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเครดิตดีเนี่ยสามารถฟรีดาวน์ได้เลยเนาะย้ำนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับค่างวดนะครับอยู่ที่ประมาณ สามพัน กว่าบาทเนาะเจ็ดปีอันนี้คือ rate สูงสุดเนาะถูกสุดก็คือประมาณ สามพัน กว่าบาทนะฮะผ่อนนานสุดเจ็ดปีประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าใครอยาก จะแบบเอาแค่หกปีนะครับก็อยู่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทเนาะก็มีสอง rate ประมาณนี้ให้เลือกนะครับโอเคครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นรีวิวนะครับเกี่ยวกับนิสสันมาร์ชนะราคาค่างวด สามพัน กว่าบาทเนาะถ้าใครสนใจถูกใจยังไงเนี่ยก็ลองติดต่อพูดคุยกับทางช่องตำรารถก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะช่วยประสานให้นะครับพูดคุยกับทางเจ้าของรถอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดใครมองดูแล้วไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปนะครับก็รอดูรีวิวคันอื่นประมาณนั้นนะครับ สำหรับคันนี้นะครับย้ำเลยนะครับสุดท้ายนะครับ ออยู่ที่มุมมองนะครับของแต่ละคนนะครับว่ารับได้ไม่ได้ยังไงนะครับถ้ารับได้นะครับกับสเปคเนี้ยผมก็มองว่าก็น่าซื้อนะครับเพราะว่าตัวรถไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วแต่ถ้าใครรับไม่ได้กับสเปคที่โรงงานเขามีมาให้มาแค่นี้นะครับก็อย่างที่บอกนะมองผ่านไปไปดูคันอื่นแทนละกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับคลิปนี้นะครับเอาไว้เจอกันในทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ